ทุกคน ฝนที่บ้านพี่ตกหนักและแรงมาก พี่ผู้ซึ่งคลั่งไคล้ในการใช้และอาบน้ำฝนเป็นอย่างแรง พี่ก็รีบหาภาชนะที่มีอยู่ในบ้าน เพื่อมารองน้ำฝน และนี่คือสิ่งที่พี่มีในบ้าน มันคือสระว่ายน้ำ สระอาบน้ำ มันไซส์ใหญ่อะ ไม่รู้ไซส์อะไรจำไม่ได้ สูบอยู่หลายหลายครั้ง อ้าว เหนื่อย เหนื่อย พี่พัก พักแล้ว เอาหมดแรง หมดแรงไม่เป็นไร พี่ก็ต้องฮึดสู้ พี่จะเอาน้ำฝน เร่ง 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 เร่งเข้าไป เร่งเข้าไป เอาความฝันเป็นจริง 1 ชั่วโมงผ่านไป เสร็จแล้วพี่มีสังกะสีเหลือจากทำหลังคาบ้าน พี่ก็มาต่อเป็นรางน้ำเข้ามาใส่สระ แล้วดู ฝนตกหนัก แต่สิ่งที่พี่ได้ มันหยดจากรางน้ำแค่ติ๋งติ๋งติ๋ง ทีละหยดสองหยด มันไม่มีทางที่จะเต็มได้ เพราะว่าบ้านพี่ไม่ได้ทำรางน้ำบนหลังคา พี่ก็นี่แหละ น้ำขึ้นให้รีบตัก ตัก ตัก ตักอยู่หลายยก นับครั้งไม่ถ้วน มันไซส์ใหญ่อะ มันไม่มีทางเต็มอะ จนน้ำหมดตุ่มรอบบ้านแล้วอะ พี่ก็ได้แค่นี้แหละ อ่ะ พอ ที่เหลือขนเข้าบ้าน ขนเข้าบ้าน อ่าง ถังที่ไหนมีว่างๆ อัดมันเข้าไป เอาตักมันให้เต็ม นี่คือที่มาของคำว่า น้ำขึ้นให้รีบตัก ตักเข้าไป หยาดมึง ตักเข้าไป อ้าว น้ำหมดโอ่งค่ะ น้ำหมดตุ่มรอบบ้านพี่หมดแล้ว นี่คือความหวังเดียว รอคืนนี้ทั้งคืนว่าไอ้หยดติ๋งๆ เนี่ย มันจะเต็ม